ถ้าปกติอยู่ริมน้ำก็คืออันนี้ใช่ไหม
หัวกะโหลกนี้มีเลข หนึ่งเก้า เห็นปะ
แต่สมัยก่อนมันมีเบื้องเลย
ฮะ
ผมมันก็มี
มีกระเบื้องมีหม้อก่อนจะใช้หม้อ
หนึ่งเก้าเห็นปะนี่ หัวเนี้ยมี
ทำไมเวลาคนเสีย
สีขาวใช่ไหม
เออเนี่ยเห็นไหม นี่หนึ่งเก้าเห็นปะ เนี่ยหนึ่งเก้ามาชัดเลยปะ นี่ เดี๋ยววงกลมให้ทุกคนดูนะ เครื่องประดับน่าจะเป็นงาช้างปะหรือยังไง พี่เล็กไปไหนวะ มองไม่เห็นเลยตอนนี้ คือ ตามองไม่เห็นไม่ใช่หรอกมองไม่ถึง อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ปราสาทเมืองสิงห์นะครับตรงนี้จะเป็น ที่นี่คือปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับสถานที่โบราณนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูด้านในนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าคนยุคนี้นะรู้จักหวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฮะ
ต้นตะ
ข้าจะไม่รู้จักหวยก็ได้นะคนยุคนี้เอส เราจะขอหวยได้เหรอ
สลากพัด สมัยก่อนก็จะมีสลาก ถ้าบินโดรน นี่ครับเป็นปราสาท หินปราสาทเมืองสิงห์เข้าไปได้ที่หนึ่ง
เมืองโบราณจริงๆนะเนี่ยใหญ่ด้วย
เราที่จะถ่ายรูปเก็บไว้บ้าง ตัวเราอะตัวเรากับปราสาทนี้
มันร้อนอ่ะมันต้องขึ้นไปถ่ายข้างบนนะเอ็ด
เอาข้างบนมีนั่นหลังคาไหม
มีทางบนไปขึ้นไปดูด้านบนจะมีไอ้นี่ด้วยขึ้นไปดู
เนี่ย
แล้วคนสมัยก่อนทำไมเป็นคนตัวใหญ่อะทำไมทำบันไดแค่นี้ไม่เข้าใจ
ก็ฉันบอกว่าแกจะขึ้นไหวไหมมันติดที่เองไง
มันขึ้นได้อยู่ สาธุ ท่านผู้ชมตรงนี้เราพาเข้ามาอยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็น อ่าด้านในปราสาทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สมัยก่อนน่าจะมีหลังคาช่วงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชม นี่ด้านในนะท่านผู้ชมที่เราเคยเข้าไปนะครับ เราก็เราผมมานานแล้วทุกคน นะครับ นี่จะเป็นนางปรัชญา ปารมิตี ใช่ไหมอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย สาธุ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นองค์เก่าแก่หรือเปล่านะทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นองค์เก่าแก่หรือเปล่า ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ อาจจะได้รับโชคก็ได้ เนาะ นี่จะเป็นเหมือนคล้ายๆฐานสีวลึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ผมว่านะแต่ก่อน เป็นรูปผู้หญิงนะทุกคนตอนแรกเนาะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โมเขาอ๋อ มีบันไดเหรอ
เนี่ยลองหาเลขกันตรงนี้สิ
มาถึงแม่นางปรัชญาเลยนะ
ใช่เหมือนมีเลขเลย
เรามาแล้วเราก็ต้องหาแหละ
อืม
เลยอะ ในสองสี่
ลองดูพศอะไรมีพศอะไรบอกปะลองดูสิมีอะไรไหมเอส
สองสี่หนึ่ง
จะถ้าถ้าลำลำอ่าอ่าถ้าลำพังตัวองค์จะมีได้ไงเพราะว่าก่อนก่อนอ่าก่อนประวัติศาสตร์มันก็ต้องไม่มีอะไรจารึกไง
อืม จะเห็นเลขสองห้า
สองสี่หนึ่งเลย
สองสี่หนึ่ง
เนี่ย
ชี้ได้ไหมขอโทษ
อ่ะทุกคนผมให้ดูที่ฐานแล้วกันเนาะตรงฐานนะ ตรงนี้จะมีคล้ายๆเลขสองกับห้าอยู่นะครับ
ไหนออมสองสี่
ตรงนี้จะเป็นเลขเก้านะทุกคนนี่นะนี่นี่เลขเก้าอยู่ตรงนี้ โนเลขสอง อันนู้นเลขห้านะครับ เป็นเก้าสองห้าหรือเปล่า
เหมือนไหม
มันแปด แปดสี่หนึ่งเหรอ
แปดหนึ่งสี่เหรอ ห้านะ ห้าหนึ่งสอง
โอ้
เลขสี่อ่ะเห็นสี่หนึ่งอ่ะเห็นสี่
ท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับตรงนี้
เออสี่สี่ไม่รู้เนี่ย
อันนี้สี่
ด้านนี้เหมือนเก้าห้านะตัวนี้เหมือนเก้าห้านะครับ
ไม่เป็นเลขสี่ใช่ไหม แล้วก็หนึ่ง
ตัวนี้เหมือนเก้าสอง
สี่
อันนี้เหมือนห้าหนึ่ง
อืมแรกๆเราผมเห็นอะเลขนี้เราเลขสองใช่ไหมแต่ ดูไปดูมากลายเป็นเลขแปดเลย
เลขผมจะไม่เหมือนชาวบ้านนะ
เหมือนแปดสองหนึ่ง
ค่ะทุกคนอยู่ฝั่งนึงทุกคน
สี่เห็นใช่ไหมพี่เล็กเห็นสี่ใช่ไหม
คือตรงเนี้ยแต่ก่อนน่าจะมีต้นไม้ขึ้นเยอะเหมือนจุดพอสมควรนะผู้ชมแต่ก็มีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาอยู่ภายในด้วยนะ ไปดูกันก่อนนะ ไอ้นี่อาจจะเป็นแบบสูงๆประมาณนี้เลยเนาะนี่เหมือนอันนี้แหละทุกคน สูงมาก ทุกคนลองดู อาจจะเห็นเป็นเลขแต่ละที่นะครับคนที่มองเห็นอาจจะเป็นเลขก็ได้นะ อากาศร้อนจริงๆนะทุกคนแต่ว่าคนก็ มาอ่าเที่ยวกันนะ แต่เขาไม่ได้มาขอโชคเหมือนพวกเรานะ เรานี่คือว่าเรามาขอโชคนะครับ เป็นห้องเล็กห้องน้อยแบบนี้นะ อันนี้ก็คือถ้ามีต้นไม้ขึ้นแบบนี้เนี่ยเขาก็ อ่าไม่ได้แกะออกนะทุกคนก็จะมีหินอยู่ด้านในนั่นด้วยเห็นไหม อืม ตรงสถานที่ตรงนี้ท่านผู้ชมเขาเขียนว่า บรรณาลัยหรือว่าห้องสมุด จะขึ้นไปดูมีอะไรตรงนี้ เขาบอกตรงนี้เป็นห้องสมุดนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาเจออะไรที่นี่ทำไมถึงตั้งที่เป็นห้องสมุด เนาะ ตรงนี้อาจจะไม่มีคน เดินเข้ามาเลยก็ได้นะทุกคน อ๋อตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้จะแปลกมากนะทุกคน จะเป็นรอย วงกลมๆกลมๆเนาะแปลกเหมือนกันนะครับลวดลายของไม้ เนาะมีลักษณะคล้าย เป็นกลมๆอ่ะทุกคน วนๆทั้งเป็นกลมๆเหมือนเหมือนเลขเก้าเลขอะไรแบบเนี้ยเนาะต้นไม้ต้นนี้นะ จะใช้มองเป็นเลขก็ไม่เห็นนะทุกคน การที่จะสื่อจิตจริงๆนะท่านผู้ชมต้องสื่อกับต้นไม้เพราะว่าที่นี่สถานที่แห่งนี้อาจจะไม่มีอะไรแล้วไง เนาะจะถ้าจะมีคนที่เฝ้ารักษาก็น่าจะเป็น ต้นไม้นะก็จะมีเทพอะไรต่างๆอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้แหละนะครับ วันนี้ลูกหลานมาขอโชคนะครับขอให้ได้โชคให้ได้เลขเห็นเลขนะ นะครับสาธุสาธุ ไม่รู้ว่าเขารู้จัก ลอตเตอรี่ไหมคนยุคเก่าด้วยเนาะ นี่เหรอใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆประตู ประตูวังนี้หรือเปล่าไม่แน่เนาะประตูปราสาทนี่ฝั่งนี้ท่านผู้ชมก็จะเขาจะทำเป็นแบบแนวแบบนี้เนาะ เนาะ อย่าไปดูดูนอก ตะกี้เข้าไปข้างในยังไม่เห็นเลขอะไรเลยนะเดี๋ยวไปดูข้างในทุกคนไปดูที่ต้นโพที่ ที่ต้นโพหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูก่อนนะว่ามีอะไรไหมทุกคนตอนนี้ ดูใหญ่อลังการมาก สาธุสาธุถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่แห่งนี้เนาะ ก็ขอให้ผมได้เห็นเลขปังๆหน่อยให้ผมเอาเลขฝากท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเด้อสาธุสาธุ มีไหม เจ้าที่เจ้าทางเฝ้าประตูวังตรงนี้มีไหมครับ มีใครอยู่ตรงนี้ไหม จริงๆเอาเลขอะไรก็ได้ทุกคนถ้าเป็นเลขที่มีรอยเขียนยิ่งดีนะ เดี๋ยวผมดูก่อน มันต้องมีคน บันทึกอะไรไว้ที่นี่นะทุกคน นี่มันรอยเลขทุกคน มันรอยเลขนะ เนาะตอนแรกมองมาตอนแรกผมเห็นเป็นเลขเก้านะเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์อีกแล้วเหรอ เห็นเป็นเก้าหนึ่งศูนย์อีกแล้วทุกคน อืม เก้าหนึ่งศูนย์โอเคไหม ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็อยู่ที่ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะก็ตามที่ได้เห็นเลขกันนะครับก็จะมีเก้าหนึ่งศูนย์นะครับเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ตรงองค์ พระแม่ด้านในนะครับก็จะเป็นเก้าห้านะครับเก้าห้าเก้าสองแล้วก็ห้าหนึ่ง อันนี้คือเห็นฐานฐานของเจ้าแม่นะครับก็จะได้เลขประมาณนี้ วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเรา ฝากช่องโมนี่มาทีคนส่องเลข เหตุที่ไม่ได้ใส่เสื้อท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อคนส่องเลขเพราะว่ากลัวเจ้าหน้าที่จะไล่ออกไปแต่มีพี่เอ็มเป็นหน่วยกล้าตายใส่มาคนเดียว วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกัน ลาไปก่อนสวัสดีครับ